ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะประชาชนคนไทยได้เห็นร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกกันแล้วนะคะมี สิบห้า หมวด สองร้อยเจ็ดสิบ มาตราหลังจากนี้ประชาชนคนไทยทุกคนก็จะต้องร่วมกันพิจารณาเพราะว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็จะส่งต่อไปยังแม่น้ำสี่สายแล้วก็ภาคส่วนต่างๆเพื่อร่วมกันพิจารณาแล้วก็มีการนำมาปรับปรุงแก้ไขนะคะเราในฐานะสื่อมวลชนก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่จะต้องร่วมกันวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งบรรดาคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะบอกว่าในหลายมาตรานะคะควรจะมีการปรับปรุงเพื่อให้เกิดการยอมรับจากสังคมนะคะและบอกอีกด้วยว่าหลายมาตรามีความเข้มข้นของเนื้อหาจนต้องยกให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับลูกเทพนะคะ
ค่ะ ฉบับลูกเทพเลย
ใช่ค่ะ จะเป็นลูกเทพแบบไหนนะคะ ไปติดตามพร้อมกันในตลบม่านการเมืองค่ะ
ค่ะ
หลักการโดยรวมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็มี เสียงสะท้อนเนี่ยนะฮะมาจากหลายฝ่ายนะทั้งนักการเมืองทั้งประชาชนโดยทั่วไป ดูเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ดีเกินครึ่งนะฮะ
ครับ
มันดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับ เพราะมีหลายเรื่องนะครับที่หลายประเด็นหลักๆซึ่งก็พอที่จะรู้ๆกันอยู่คือเรื่อง อันแรกก็เรื่องที่นายกเนี่ยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งนะฮะ
ครับ
คนนอกใครเข้ามาก็ได้นะครับ อันที่สองก็เรื่องอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินของทางรัฐบาลที่ขึ้นมาเนี่ย เมื่อเจอกับองค์กรอิสระนี่ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือเปลี่ยนรัฐบาลก็ยังได้เนี่ยนะครับซึ่ง ก็ดูๆเนี่ยก็เป็นภาระที่ เรียกว่าหลายฝ่ายอยากที่จะให้ รัฐธรรมนูญนี้เนี่ย คว่ำลงไปยิ่งที่มาของสวที่
อืม ครับ
ไม่ต้องเลือกตั้งแล้วนะเอาเรียกว่าคัดสรรกันมาจาก เรียกว่ากลุ่มองค์กรต่างๆอาชีพต่างๆเนี่ยนะครับ
กลุ่มอาชีพต่าง ๆ
ดูว่าทั้งฝ่ายการเมือง ทั้งพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยกลุ่มนักประชาธิปไตยทั้งหลายก็มองดูว่า รัฐธรรมนูญอันนี้เนี่ยดูมันจะ ถอยหลังเข้าคลอง
ครับ
มันไม่ได้ก้าวหน้าไปเท่าไหร่นะบอกบ้านเมืองมาถึงยุคนี้แล้ว พอจะแก้เข้าไปแล้วเอากลับแก้ถอยหลังเข้ามาอีกนะครับ
อืม
ผมเองก็มองดูรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันก็มองดูว่า
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าทำให้ ชี้มาให้เห็นว่า ทำให้พรรคการเมืองเนี่ยมันอ่อนแอลงนะครับ ทำให้อำนาจ เรียกว่าอำนาจของข้าการประจำเนี่ยดูเข้มแข็งขึ้น ซึ่งถ้าว่าไปแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย ไอ้ สูตรของรัฐธรรมนูญที่จะทำให้พรรคการเมืองเล็กลงอำนาจ ประจำเข้มแข็งขึ้นหรืออำนาจประจำอ่อนแอลงการเมืองเข้มแข็งขึ้นเนี่ย
ครับ
มันเคยลองมาแล้วทั้งนั้น
มีทุกรูปแบบแล้วในอดีต
นะครับ มีครับทุกรูปแบบ แต่มาคราวนี้เนี่ยนะครับที่มีการร่างขึ้นมาเนี่ยเนี่ยดูเน้นเป็นพิเศษที่ต้องทำเรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าร่างรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านมาเนี่ย อำนาจของนักการเมืองเนี่ย มันมีมาก
อืม
แล้วนักการเมืองก็แผงฤทธิ์นะฮะ
ครับ
ใช้อำนาจของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ จนเรียกว่าคือคือจะทำอะไรก็ได้อะไรได้ไม่เกรงอกเกรงใจใครทั้งนั้นเนี่ย จนกระทั่งบ้านเมืองลุกเป็นไฟเกิดการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นมาเนี่ย เมื่อมีการแก้เนี่ย อันนี้มองเห็นแล้วอันนี้เป็นหลัก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแก้ให้การเมืองนี่มันอ่อนแอลงแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ร่างรัฐธรรมนูญของอาจารย์มีชัยเนี่ยก็ผ่านขั้นตอน ที่หนึ่ง
ครับ
มาได้แล้วนะฮะเหลือการแก้ไขอีกหน่อยแล้วก็ เข้าไปสู่การลงประชามติ แต่การลงประชามติแล้วเนี่ย จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะครับก็ต้อง วัดดวงกันดูต่อไปนะครับว่าโอ้โหนี่มัน มีของขลังเหมือนมีลูกเทพคอยช่วยอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าโอ้โหนี่สิ่งที่เขาตั้งหวังเอาไว้คือทั้ง เรื่องของ อำนาจนายกเรื่องของคนมา
ครับ
เหนือกว่ารัฐบาลเรื่องของสวซึ่งมัน ไม่ใช่นะตามหลักกติกามันกลับมาใช้ใหม่เนี่ย
อืม
ถ้ามันจะผ่านได้มันก็ต้องมีอิทธิฤทธิ์พอสมควร
ถ้าจะมองในลักษณะของทางพี่ลิขิตเองเราเคยไว้วางใจอาจารย์มีชัยพี่โมดเองบอกว่าแหม เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
เหมือนกับแหมมันมัน
ปราบอาจารย์เลยนะ
อ่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียนิดนึงอะไร
ปรมาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าวิธีคิดแนวคิดนะ
อืม
เพราะว่าดูรัฐธรรมนูญออกมาเนี่ย มันก็สะท้อนภาพปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ จะสร้างสูตรใหม่ว่าจะแก้มันยังไง
ค่ะ
มันก็ต้องออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่อง เรื่องธรรมดาแกก็เก่งไง หมายถึงว่าจะให้เป็นประชาธิปไตยจ๋าก็ทำได้
อ่าฮะ
อืม
จะทำเพื่อให้รัฐธรรมนูญแก้ปัญหาประเทศก็ทำได้แต่นี่มันก็เลยดู
อืม
ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนหน่อยคำเนี่ยนะเพราะว่าเพราะว่าไอ้ปัญหาเนี่ยเขาก็
ครับ
เก็บรายละเอียดมากอะแทบทุกเรื่องเลยอย่างเรื่องนายกจากคนนอกเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
สูตรอาจารย์บวรศักดิ์
บวร
ควรจะ
ก็เอามาเรื่อยๆเลย
ศักดิ์
ครับ
แต่นี่ก็ยังมีแบบมี
อืม
มีข้อกำหนดวิธีการ
เทคนิคอะ อ่า
อืม
เสนอ
อืม
ให้แต่ละพรรคเสนอสามคนแต่มันก็ยังมีเงื่อนไขอื่นประกอบในรายละเอียดนะนะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมเนี่ย ในเมื่อ กรรมาธิการชุดนี้แล้วก็คสชเนี่ยเอาหลักคิดเพื่อจะแก้ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันก็เลยเอารูปร่างมันเลยเป็นอย่างเงี้ย ฉะนั้นจะให้ไปเป็นประชาธิปไตย จ๋าอะไรมันก็คงเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะเขามองว่าถ้าอย่างเก่ามันก็อย่างเก่า
ครับ
เดี๋ยวนักการเมืองก็เข้ามาใช้อำนาจอิทธิพล ทุจริตคอร์รัปชัน เหมือนที่ผ่านมานะ
ครับ
แล้วมันก็แน่ๆแล้วก็อาจจะมีการล้างแค้นพวกนี้อีก
อืม
อืม
พอได้อำนาจเต็มใช่ไหม
ค่ะ
ฉะนั้นก็ สูตรมันก็ออกเนี่ยแต่ว่าไอ้สิ่งที่สำคัญเนี่ย เมื่อนี่เป็นเพียงร่างแรกนะ มันยังมีเวลาไอ้ที่สำคัญไปกันนั้นก็คือ จะมีการรับฟังความเห็นประชาชนสี่ภาค เหนือกลาง
ค่ะ
อะไรใต้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีสาน
อืม
ตรงนี้มันก็เป็นจุดอันหนึ่ง ฉะนั้นแต่อยู่ที่ว่าวิธีการที่จะไปรับฟังเนี่ย ไม่ใช่ ทำแบบที่ผ่านมานะ เหมือนคล้ายๆเป็นพิธีกรรม
ค่ะ
อันนั้นมันไม่ได้ผลอ่ะ แต่ว่ามันต้องทำให้มันลึกนะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าหลักการแนวคิดที่วางเอาไว้ตอนแรกครับผมพี่ธงชัยคือ หนึ่ง แก้ทุจริต แก้ความขัดแย้ง ป้องกันไม่ให้นักการเมืองมีอำนาจมากเกินไป มันเลยทำให้ออกมาดูเหมือนไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยเท่าที่ควรจะเป็น จะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถึงขั้นขี้ริ้วขี้เหร่ได้เลยไหมครับ ขนาดนั้นไหมฮะ
มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับเป้าหมายของรัฐธรรมนูญจะออกมาเพื่ออะไรก็ตาม จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้ที่จะรับภาระในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปในอนาคตหลังเลือกตั้ง
ครับ
ผมให้ความสนใจในประเด็นนี้เป็นที่สุด ก็เพราะว่าจุดนี้แหละคือเป็นการชี้เป็นชี้ตายของประเทศว่าการถ่ายโอนอำนาจ จากมือคอสอชอไปสู่มือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ มันจะเดินไปในทิศทางไหน จริงๆแล้วเนี่ย ประธานร่างรัฐธรรมนูญอย่างอาจารย์มีชัยเนี่ย ผมเองเนี่ย ก็เป็นกองเชียร์ท่านมาตั้งแต่ยังไม่รับตำแหน่ง
ค่ะ
จนมารับตำแหน่งจนมาทำงาน ออกมา ถ้าจะพิจารณาโดยภาพรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรนักหรอก แต่ถ้าพิจารณาถึงประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีที่ท่านบัญญัติไว้เนี่ย ขอเรียนตรงๆว่าผิดหวัง
อืม
ผิดหวังตรงที่มันมีปมซ่อนเงื่อน จนทำลายหลักประชาธิปไตยไปโดยสิ้นเชิง นะครับที่กล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่า เท่าที่ เห็นตัวราชตัวบท
ครับ
ของที่มานายกรัฐมนตรีที่กำหนดไว้ว่าให้พรรคการเมืองเสนอชื่อไว้สามชื่อนะครับแล้วก็ พรรคที่ได้ร่วมรัฐบาลเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์หยิบเอาสามชื่อนั้นมาเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็สามชื่อนี้จะเป็นคนนอกก็ได้เป็นสสหรือไม่ก็ได้เนี่ย ถ้าเขียนไว้แค่นี้ มันก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าทุกทีแล้วเนี่ยโดยหลักประชาธิปไตยคือนายกรัฐมนตรีจะต้องมาจากสส
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นประเด็นพื้นฐานของประชาธิปไตย นะครับการที่เรียกร้องให้คนนอกเอ่อเข้ามาเป็นนายกได้ก็ไม่ว่ากัน
อืม
แต่สูตรของอาจารย์มีชัยนี่กลายเป็นว่า เหมือนกับแทบเจาะจงเลยว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนนอกเท่านั้น นะครับ สสทั้งห้าร้อยคนในสภาไม่มีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะเป็นนายกถ้าไม่ได้บรรจุชื่อไว้
อืม
ใน รัฐ
รายชื่อที่ตั้งไว้
ในในรายชื่อที่ตั้งไว้ นี่เป็นรัฐธรรมนูญที่กีดกันสสไม่ให้เป็นนายก เพราะว่าตอนสมัคร ตอนแจ้งรายชื่อเนี่ยทุกคนยังไม่ได้เป็นสสเลยแล้วคนที่แจ้งไปเนี่ยจะได้เป็นสสหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นรัฐธรรมนูญที่เปิดช่องคนนอกปิดช่องคนใน
อืม
นะครับผิดหวังครับตรงนี้เพราะว่า
ครับ
ถ้าหากว่าจะ ทำก็ทำกันแบบตรงไปตรงมาแบบรัฐธรรมนูญเผด็จการยุคก่อนๆที่เขียนไว้เลยว่า ห้ามสสเป็นรัฐมนตรี
อืม
หมายความว่าสสเป็นนายกก็ไม่ได้อันนั้นเป็น เป็นเผด็จการสุดโต่งที่ซ่อนมาในรูปประชาธิปไตยเปิดหน้าว่ากันตรงๆนะครับในยุค อดีตสมัยยุค จอมพลถนอมยุคอะไรโน่นนะครับยุคปีหนึ่งสองอะไรนะ แต่ มายุคนี้ นอกจาก เปิดช่องคนนอกแล้วยังปิดช่องคนใน ทำให้ ผมรู้สึกผิดหวังในในในวิธีคิดของอาจารย์มีชัย แล้วก็คิดว่า ถ้าไม่มีการแก้ไขประเด็นนี้เนี่ย ผมคงทำใจให้ไปรับ ไปลงประชามติรับรัฐธรรมนูญนี้ยากมาก
อืม
นะครับ เนื่องจาก มันเป็นการสวนหมัดกับประชาธิปไตยอย่างรุนแรง ถ้าหากว่าเปิดช่องว่า นายกรัฐมนตรีจะมาจากสสห้าร้อยคนในสภาและ หรือ
อืม
คนนอกหรือสามคนที่พรรคการเมืองตั้งไว้เนี่ยอย่างนี้ยังทำใจให้รับกันได้นะครับขอคำชี้แจงตรงนี้ด้วยครับ
อาสุนทรนี่ผิดคาดไหมกับร่างรัฐธรรมนูญที่เห็นมา สองร้อยเจ็ดสิบ มาตรา
เออ ต้องเรียนตรงๆนะว่า ไม่ได้ลงไปในรายในรายละเอียด
ค่ะ
เพราะว่าผ่านมาหลายฉบับเหลือเกิน ดูการเขียนการฉีก มาจนจำไม่ได้นะฮะ ก็เห็นใจคุณธงชัยนะ ผมว่า ถ้าอาจารย์มีชัยได้ยินแล้วอาจจะไปแก้ไข อาจจะนำไปพิจารณา ซึ่งผมก็เห็นด้วยคุณธงชัยถ้าปิดประตูล็อกซะอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะเข้มข้นเกินไป
อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่ามันเพิ่งร่างแรก เรากำลัง จะฟังความคิดเห็นแล้วก็ ไปทำร่างสุดท้าย ออกมาก่อนจะไปประชามตินะฮะ ผมขออนุญาตก้าวข้าม เนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฮะเพราะว่า ยังไงก็อยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญชั่วคราว มาตราสามสิบห้า ที่ ใช้ทำนองว่า ต้องออกแบบรัฐธรรมนูญเนี่ย ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา
ค่ะ
ของประเทศไทย แล้วก็เป็นสากลด้วย นะฮะอันนี้ เมื่อยังไม่นำไปใช้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันจะสอดคล้องกับสภาพปัญหาหรือไม่ นะฮะ ผมกลับมองไปที่ว่าการเดินไปของรถแบบเนี้ย มันจะราบรื่น และเป็นไปตามสเต็ปหรือเป็นไปตามที่ ผู้นำของเราคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย ยืนยันมั่นคงเหลือเกิน
อืม
นะฮะเผลอๆนอนไก่หน้าผากยันด้วยมั้ง <laughs> ว่า สองห้าหกศูนย์ มีเลือกตั้งแน่นอน
ครับ
ส่วนจะเป็นกลางปีปลายปีอะไรถ้าหกสิบมีก็โอเคนะ ผมมองถึงเหตุการณ์สถานการณ์ คู่ขนานไปกับโรดแมพ นะครับการเลือกตั้งต้องมีบรรยากาศการเลือกตั้งต้องสถานการณ์เอื้ออำนวยและมั่นใจว่าเลือกตั้งแล้วจะได้ผลเลือกตั้งเนี่ยสามารถเดินหน้าประเทศได้
อืม
นะ เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงสองห้าหกศูนย์ กลางปีปลายปีอะไรเนี่ย ผมหนักใจมากกว่าดูจากอาการของผู้นำพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ย ก็เพิ่ง สะท้อนส่วนลึกออกมาเมื่อสองสามวันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องมีคนไปแอบอ้าง
อืม
อืม
นะฮะ ชื่อไปไป ทำอะไร
เรียกรับผลประโยชน์
เรียกรับผลประโยชน์อะไรเงี้ยเป็นคดีเลยประกันตัวไว้ด็อกเตอร์อะไรเนี่ยนะนะฮะ
ค่ะ
การระเบิดออกมาเช่นนี้เนี่ย ผมคิดว่าหลังม่านแล้ว ผู้นำของเราน่าจะมีความ อึดอัด อึดอัด กับ สิ่งที่มันหมกหมกอยู่
อืม
พอสมควร นะครับ นอกจากปัญหาข้างนอกปัญหาอะไรอะไรรุมเร้าท่านหมดแล้วเนี่ย ถ้าที่ฟังมาหลาย หลายด้านนะฮะ มันน่าเชื่อได้ว่า ท่าน เหนื่อยล้าเต็มที แล้วก็ รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะ รับปัญหาได้
อืม
ถ้าภายนอกเนี่ยนะ ปัญหาภายนอกเนี่ย ท่านผมคิดว่าท่านสู้นะแต่ถ้าปัญหาภายในใกล้ตัวท่านเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ท่านคิดหนัก
อืม
ท่านคิดหนักผมจึงเป็นห่วงว่าที่ว่าสองห้าหกศูนย์จะเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นความรับผิดชอบของคนพูดณปัจจุบัน
อืม
นะครับแต่ถ้าก่อนจะถึงสองห้าหกศูนย์หรือว่าไปถึงสองห้าหกศูนย์แล้ว มันอาจจะมีอะไรผันแปรที่เป็นสถานการณ์ซึ่ง ยังเลือกตั้งไม่ได้ นะฮะทั้งทั้งที่พลเอกประยุทธ์ พยายามเต็มที่แล้ว ผมกลับมองไปว่าตรงนั้นเนี่ย น่าหนักใจมากกว่า นะครับส่วนรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเข้ากับสภาพปัญหาสอดคล้องปัญหา ประเทศไทยแก้ไขได้หรือเปล่าไม่ลองใช้ยังไม่รู้หรอกครับ
นายกเนี่ย ครั้งครั้งล่าสุดนี่ก็คือคล้ายๆออกมาจากใจจริงๆนะ
อืม ค่ะ
คือคือไม่ใช่ไม่ใช่แบบละครละ แสดงว่าถูกกดดันมาก
อืม
อืม
ทั้ง โดยเฉพาะไอ้สภาพปัญหามันก็หนักอยู่แล้วนะอันนี้ไอ้สภาพจิตใจเนี่ย มันก็คงแย่แต่ว่า ก็ไม่รู้ไม่รู้จะช่วยยังไงนะเพราะมันอยู่ที่ตัวเขาอะ
ครับ
อืม
ไอ้ปัญหาที่ ที่มันอยู่ในใจเนี่ย บางทีมันก็ต้องกล้า กล้าที่จะแก้ไขกล้าที่จะฟันฝ่าไป
กราบวิงวอนมาเลยนะครับถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกท่าน ท่านรัฐมนตรีทุกคน อย่าทำความหนักใจให้นายกด้วยการ ให้มือเปื้อน ด้วยผลประโยชน์นะครับถ้า ระงับยับยั้งใจ หรือความเย้ายวนไม่ไหวก็อำลาจากครม.ไปเถอะ
อย่าลืมนะฮะที่พูดมาสองสามวันเนี่ย แล้วก็ ตำรวจก็ต้องรีบดำเนินการเลยเนี่ย นะ ท่านใช้คำพูดว่า จะเป็นเงื่อนไขให้เกิดปฏิวัติซ้อนได้เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
ผมอยากจะหวนกลับมาถึงเรื่องรัฐธรรมนูญนิดนึงตรงที่ว่า รัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ย ถ้าเทียบไปแล้วเนี่ย เหมือนกับ รัฐธรรมนูญลูกเทพ ตรงที่ว่า คนที่ ไม่ปกตินักถึงจะเห็นดีเห็นงามไปด้วยนะครับ